หน่วยงานวิจัยหลักด้านพืชของประเทศไทย คือกรมวิชาการเกษตร มีภารกิจในการพัฒนาระบบตรวจรับรองสินค้าเกษตร เพื่อให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และควบคุมกำกับดูแลสินค้าเกษตรในประเทศตามกฎหมาย เพื่อให้สามารถส่งออกสินค้าได้ จึงทำให้ต้องมีการตรวจวิเคราะห์สินค้าพืชก่อนการส่งออกมาตรฐานการควบคุมความปลอดภัยทางด้านอาหารของแต่ละประเทศ จึงจำเป็นต้องพัฒนาเทคโนโลยีการตรวจวิเคราะห์ที่รวดเร็ว แม่นยำ และมีมาตรฐาน
GMO คือ พืชที่ได้รับการตัดต่อพันธุกรรม หรือดัดแปลงพันธุกรรม โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ มีการนำเทคโนโลยีตรงนี้ค่ะมาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์พืช เพื่อลดขั้นตอนในการปรับปรุงพันธุ์ให้ได้คุณลักษณะที่ต้องการ จากนั้นก็มีการประเมินความปลอดภัยแล้วก็มีการอนุญาตใช้ในเชิงการค้า ซึ่งก็จะมีบางประเทศที่ได้รับการอนุญาตใช้แล้ว กับบางประเทศที่ยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาว่าจะควบคุมกำกับอย่างไรทำให้การตรวจวิเคราะห์ตรงนี้เป็นเงื่อนไขในการนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตรของประเทศผู้ผลิต กระบวนการในการดำเนินการก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของการส่งตัวอย่างมาที่ห้องปฏิบัติการ กระบวนการก็คือการตรวจในระดับ DNA ส่งตัวอย่างเข้ามาที่ห้องปฏิบัติการ ก็จะมีทั้งตัวอย่างที่เป็นพืช เป็นเมล็ดพันธุ์ รวมถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้า ตัวอย่างเช่นเรื่องของข้าวโพดกระป๋องนะคะ ที่เป็นข้าวโพดเมล็ด เมื่อนำส่งตัวอย่างมาที่ห้องปฏิบัติการ เราจะต้องมีการตรวจตัวอย่างว่าตรงตามตัวอย่างไหม จากนั้นก็นำมาสกัด DNA นะคะ ซึ่งห้องปฏิบัติการเราใช้เทคนิคของ Real Time PCR กระบวนการที่เล่ามาทั้งหมดเดิมแล้วจะใช้ระยะเวลาประมาณ 14 วันทำการ ห้องปฏิบัติการของกรมวิชาการเกษตรของเรามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ก็ลดกระบวนการขั้นตอนบางอย่างให้กระชับขึ้น ต่อมาก็เหลือ 12 วันทำการ จึงได้ที่มาของนวัตกรรมการตรวจวิเคราะห์ 3 ยีนในขั้นตอนเดียวกัน ทำให้เรามาปรับปรุงกระบวนการในงานบริการของกรมวิชาการเกษตรจาก 12 วันทำการ เหลือ 7 วันทำการ ก็ทำให้เราสามารถที่จะให้ผลกับผู้ที่มาใช้บริการของเราได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ทำให้เราสามารถใช้เป็นวิธีทดสอบในห้องปฏิบัติการ เพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานตรวจรับรองสินค้าเกษตร เพื่อการนำเข้าส่งออกและก็เฝ้าระวังในประเทศ ทำให้เราทำงานได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ แล้วก็ได้มาตรฐาน ISO 17025 ด้วยนะคะ เทคโนโลยี Multiplex Real Time PCR ในการใช้ตรวจคัดกรองพืชดัดแปลงพันธุกรรม จะมีความยั่งยืนและก็ยังคงใช้การตรวจวิเคราะห์ของห้องปฏิบัติการกรมวิชาการเกษตรของเราไปอีกนาน ในขณะเดียวกันเราใช้เทคนิคเดียวกันมาพัฒนาในการตรวจจำแนกยีนที่ตัดต่อพันธุกรรมไปทั้งในส่วนของข้าวโพด ถั่วเหลือง และก็ข้าวสาลี ซึ่งห้องปฏิบัติการเราได้การรับรองมาตรฐานห้องปฏิบัติการ ISO IEC 17025 ประมาณปี 2558 จากสำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ เราได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นของกรมวิชาการเกษตรประเภทงานบริการในระดับชมเชยในปี 2561 ซึ่งต่อมาเราได้มีการใช้กระบวนการนี้ต่อเนื่องในห้องปฏิบัติการของเรา จากนั้นนะคะในปี 2563 เรามั่นใจในเทคโนโลยีของเรา เราจึงมีการขอรับรางวัลเลิศรัฐซึ่งเป็นรางวัลที่ให้กับหน่วยงานที่มีงานบริการในระดับประเทศเราได้รับประเภทพัฒนาบริการในปี 2563 ก็ทำให้เป็นความเชื่อมั่นได้นะคะ ยืนยันว่าเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นนี้นะคะ มีความรวดเร็ว แม่นยำ ลดต้นทุน และก็ลดระยะเวลาในการบริการ และที่สำคัญที่สุดคือเทียบเท่ามาตรฐานสากลค่ะ
กรมวิชาการเกษตรพัฒนานวัตกรรมการตรวจคัดกรองสินค้าพืชดัดแปลงพันธุกรรม คือเป้าหมายในการแก้ปัญหา และเพิ่มความสามารถในการผลิตพืชการเกษตร ให้เชื่อมโยงและเข้าถึงเทคโนโลยี ช่วยสนับสนุนการพัฒนาทางเศรษฐกิจ รองรับแผนการผลิตพืชอาหารอย่างยั่งยืน ในที่สุดนวัตกรรมนี้มีการเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาพืชดัดแปลงพันธุกรรม และส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศอีกด้วย